ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมต้อนรับสู่รายการ โฟร์ ดี แซด อี นะ อยู่กับผมโบ๊ทคุง แล้วก็อยู่ในเกม Unturned นะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นให้ดูก็จะมาบอกว่าผมเปิดเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับ ไม่ใช่เซิร์ฟแบบ colo ก็คือเปิดเองในเครื่องนะโอ้ยโทษวิธีเล่นก็กด Play แล้วก็ Con Connect นะ ไม่รู้ว่าอ่านนี่แหละนะครับผม phone IP ก็ Unturned โฟร์ ดี แซด อี dot no ip dot me นะครับ PORT ก็สองห้าหกห้านะแล้วก็กด connect เลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว โอเคนะ ก็สำหรับใครใครที่อยากอ่าเล่นทุกวัน ก็มาช่วยกันบริจาคนะครับผมก็เพจก็เพจก็ Unturned โฟร์ ดี แซด อี ก็จะมาแบบมีมีรายละเอียดว่าเปิด หรือว่าถ้าไม่ว่างวันไหนก็จะบอกว่าปิด โอเคนะครับผมไปแล้วคลิปนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย